คุณหมอฟ้าหน้าใสผิวดีมากครับพอมีเคล็ดลับแนะนำไหมฮะ
โอ้ ถ้าตอบแบบตอแหลหน่อยเราก็จะบอกว่านอนไวนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆ
<laughs>
แล้วก็ <laughs> ออกกำลังกาย คือพวกนั้นมันเป็นสิ่งที่ควรจะทำเพื่อสุขภาพที่ดีอยู่แล้วนะ แต่ว่าสำหรับ
ค่ะ
ผิวหน้าที่จำเป็นจริงๆ คือทาครีมกันแดดอะค่ะ
อา
กันแดดเป็นอะไรที่จำเป็นเป็น a must
ขาดไม่ได้เลยอืม
มากๆสำหรับคนที่เราไม่อยากให้ผิวอะมันเหี่ยวหรือว่าชราก่อนวัยกันแดดจำเป็นต้องทา
ค่ะ
ขนาดหมอทาแล้ววันที่ไม่ได้แต่งหน้ามันก็จะยังมีกระขึ้นมาบ้างนิดหน่อยเป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าแดดมันจะทำร้ายผิวข้างในคือเราต้องยอมรับว่าเรา40กว่าแล้วนะที่ต่างหน้ามันก็ไม่เหมือนเด็กตอนวัย20อะ
อ๋อ อืมๆ <laughs> ค่ะ
2เรื่องดื่มน้ำนี่ไม่ได้เรื่องตอแหลนะคะต้องดื่มน้ำให้พอถ้าดื่มน้ำไม่พอเวลาผิวเราแห้งมันจะเห็นเป็นแบบรอยเล็กๆผิวเราจะดูแบบไม่มีออร่ามันจะดูไม่ใสมันจะหมองๆแล้วแต่ว่า
อาๆๆ อืม ต้องดื่มน้ำเยอะแค่ไหนคะคุณหมอฟ้า
กิจกรรมของเราอะประมาณไหนอากาศอีกในที่ที่เราอยู่แต่ว่าอย่างน้อย2ลิตรค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ไม่ทำให้ไตวายแน่นอน2ลิตรเป็นอย่างต่ำก็คือ8แก้วอะดื่มไปได้เลยนะแล้วก็ช่วยลดน้ำหนักด้วยนะ
อืมๆๆ อืม
การดื่มน้ำนะบางคนแบบกลัวมากแบบดื่มน้ำแล้วเดี๋ยวไตจะวายแบบถ้าไม่ได้เป็นโรคไตอยู่แล้วคุณหมอก็ไม่ได้จำกัดน้ำมาดื่มไปเถอะ2ลิตรอะไม่เป็นไรนะคะเรื่องนอน
อืม อืม
อันนี้ไม่ใช่เรื่องโกหกมีผลแต่ว่าคงไม่ต้องนอน2ทุ่มหรือว่านอนแบบ10ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ค่ะ
เราก็เลือกระยะเวลานอนที่มันเหมาะกับกิจวัตรประจำวันของเราส่วนใหญ่ถ้าเป็นไปได้ก็แนะนำให้นอนก่อนเที่ยงคืน
อา
นอนเพื่อสุขภาพที่ดีแล้วมันก็ช่วยเรื่องผิวช่วยเรื่องฮอร์โมนต่างๆเราก็จะแนะนำอยู่อย่างน้อย6ชั่วโมงจะให้ดีก็ประมาณ7ชั่วโมงค่ะ
อืม
แต่ว่าการนอนเกิน8ชั่วโมงก็ทำให้อายุสั้นก็ไม่ควรเนาะ
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วก็ลองดูไลฟ์สไตล์ว่าเราขาดน่าจะขาดอะไรเยอะ
อืม
ก็อาจจะมีวิตามินบางตัวที่เราอาจจะพิจารณาทานเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าอ๋อจากอาหารเราปกติเราแบบทานไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็ใช้วิตามินบางตัวเสริมเข้าไปได้ก็น่าจะช่วยได้แล้วก็มีการไปหาคุณหมอ
อืม
ผิวหนังบ้างเพื่อเขาเรียกว่าเหมือนเอารถเข้าไปเช็คอะ
ค่ะ
ผิวเรามันร่างกายเราเรายังตรวจ check up ใช่ไหมคะสภาพผิวหน้าเนี่ยหมอก็แนะนำว่าก็ต้องมีการแบบ check up ผิวหน้าเหมือนกัน
อืม
เราไม่ได้ต้องไปโอ้โหฉีดโบท็อกทุก3เดือนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เปลืองตังค์
<chuckles> ค่ะ
แต่ว่าปีนึงหรือว่าปีครึ่งเราก็ไปหาคุณหมอที่ดูแลผิวหน้าผิวตัวของเราที่เราไว้วางใจอ่ะก็ดูว่าหน้าในช่วงนี้เราต้อง maintenance อะไรบ้างมันก็จะมี step ที่เราอาจจะควรทำไปตามอายุที่มันมากขึ้นค่ะแล้วก็อยู่ที่ความสบายใจของเราด้วยนะคะ
อืมอืม ค่ะ รักคืออะไร